มาครับวัยรุ่น วันนี้ก็คอนเทนต์ ตัดผมนะครับ แต่มาลองดูว่าวันนี้เราจะตัดผมได้กี่หัวนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนนะครับ 2568 นะมาดูกันว่าเราจะตัดได้กี่หัว มาที่หัวแรกเลยครับ เปิดร้านมาก็เจอเลยนะครับเฮียกรนะครับ จัดไปหล่อๆหลังจากตัดเสร็จเราก็มา act art smart dog ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับนะฮะแล้วก็เข้าหัวที่2ฮะเพื่อนๆหัวที่ 2 ก็มากันติดๆนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นหัวที่ 3 ครับมากันติดๆเลยนะฮะช่างทิวชิลมากวันนี้ช่วงเช้านะฮะช่างแก๊ปก็ มาเซ็ตผมฮะหลังจากช่างแก๊ปตัดผมเสร็จแกก็จะไปนั่งปีกนิเวกหลบแดดอยู่คนเดียวนะฮะแล้วก็ช่วงบ่ายๆร้านเราก็จะไม่มีลูกค้าเท่าไหร่นะครับ ก็จะมายืนออกันหน้าร้านยืนเล่นกันหน้าร้าน แต่ว่าไปดูช่วงเย็นกันดีกว่านะครับนี่ก็คือช่วงเย็นนะครับของที่ร้านก็บรรยากาศจะคึกคื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ช่วงเย็นลูกค้าก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดูหัวที่ 4 ของผมนะครับ คือ soft mullet นะครับหล่อจัดแต่ว่าหล่อกว่านี่คือช่างคนนี้ครับช่างปาล์มครับหล่อมากครับช่างมาแรงอีกคนหนึ่งของสุรินทร์นะครับ
แล้วก็เข้าสู่หัวที่ 5 นะครับเพื่อนๆเราก็ลุยกันต่อนะครับ แล้วก็เข้าสู่หัวที่ 6 นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ1 ทุ่มนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ช่างแก๊ปยิ้มได้ นั่นก็คือ ใช่แล้วครับฝนตกเย็ดเป็ดจบเลยครับวันนี้จบกัน
สรุปยอดวันนี้นะครับ ช่างทิวตัดไปทั้งหมด 6 หัวนะครับ ทุกคนฝนตกอ่ะโคตรเซ็งเลย แต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ see you ครับโบโบ